อี่แม่มันจะเป๋นคนเนี้ย
มันบ่ใจ้ของกิ๋นคนเฒ่า อี่แม่กิ๋นบ่ได้แต๊ลวยละ
เออ เอาปะกะต๋ายเสี้ยงบ้านละกะ
ไอ้ละ มึงบ่เกยอู้กับแม่อย่างอี้สักเตื้อเนาะ
ก็ย้อนอี่แม่เนี่ย มันเปลี่ยนไป เนี่ย ผมเนี่ยพยายามทำใจ๋ขนาดว่าจะบ่เจื้อในสิ่งตี้เขาอู้ แต่สุดท้ายเนี่ย ผมมาหันกับหูกับต๋าวันเนี้ย แม่ทำตั๋วอย่างเงี้ย มันมอกขายหน้าขายต๋าผม ปี้น้องใค่ทำผมไม่สวยนะ บ่ฮู้จักผมหมด เป๋นแม่ลูกเศรษฐีอะ แล้วแม่มาทำตั๋วอะ ไปเซาะขอกิ๋นข้าว แต่ว่าเมื่อคืนเนี่ย ไปนั่งกิ๋นข้าวบ้านป้อหลวงแหม ข้าวบ้านมันบ่มีกิ๋นกะ
มันบ่มีนะกะ แม่ถึงไปกิ๋นตี้อื่นนะ
ก็เงินก็มี มันไปเซาะซื้อ
แม่ เมียมึงเซาะไปหื้อแม่กิ๋น แม่อย่าไปกิ๋นตี้อื่นนี่หยัง
ก้อยอู้ก้อยจ๋า
เมียมึงเซาะหื้อแม่กิ๋น
อันน้องเก็บขันข้าวไว้ก่อนเด้อ ถ้าแม่บ่กิ๋นอะ
แม่ก็ต้องไปกิ๋นตี้อื่น ละ อย่ามาเปลี่ยนไปอย่างนี้
ไป
มึงมาฮักแม่ มึงมาเยียะกับแม่อย่างนี้ แม่ก่ำลังจะกิ๋นข้าวกิ๋นน้ำ มาเตะขันข้าวขันน้ำส่องหน้าแม่
ก็อันนั้นก็กิ๋นบ่ได้ลูก กิ๋นบ่ได้ก็บ่ต้องกิ๋น
อย่างนี้แล้วมันเหลือ มันจะอยู่ตวยกั๋นม่วนไงล่ะ
เออ ก็อยู่บ่ม่วน จะข้าไปอยู่ไหนก็ไป
ไอ้ล่ะ
แต่ถ้ามาอยู่นี่นะ อี่แม่อยู่บ่ม่วนน่ะ
อิงไล่แม่กะ
ก็อี่แม่มาอยู่นี่อยู่บ่ม่วนลูก เปิงใจ๋ไหนก็ไป ข้าไปอยู่ไหนก็ไป จะมาอยู่เวียงคุ้มนี่ก็ได้
แม่จะไปอยู่กับใผ แม่บ่ฮู้จักใผสักคนปู้นนะ
มาอยู่ตวยป้อป๋านนี่ แต่กะ
แม่บ่ไปอยู่ลูก หันว่าเฒ่าๆ อย่างนั้นกิ๋นยากำลังแข็งเดิกๆ แม่ไปอยู่แม่กั๋ว หัวเข่ามันแข็ง มันเตียวได้อยู่
ไป อี่แม่บ่เต็มใจ๋ อี่แม่บ่เปิงใจ๋ ไป อยู่บ้านนี่มันอยู่บ่ม่วน เป๋นคนเฒ่าอะ ผมก็สองสีสามสีละ มาส่อลูกญิงบ่ดีอย่างนั้นอย่างนี้ อี่แม่จะเยียะครอบครัวเฮานี่มันแตกแยกกั๋นกะ อยู่ตวยกั๋นมาเป๋น 10 20 ปี๋อะ อี่แม่บ่ผ่อหลานอี่แม่ เขาจะเอาผัวนี่ล่ะ
แต่ละ มาเดี๋ยวนี้เป๋นว่าคิงฟังกำเมียคิงเนาะ ฟังกำเมียคิงส่วนซอยกยอคิงบ่
ก็เมียเฮาอะมันอยู่บ้าน
ยังบ่สืบบ่ผ่อก่อนว่าแม่เป๋นคนอย่างใดแต๊ มาตัดก้อมสินเปียงใส่แม่อย่างนี้ แม่เลี้ยงลูกมา จะตุ๊กข์จะสุขอย่างใด แม่ก็บ่เกยไล่ลูกออกไปจากอ้อมกอดแม่ เมื่อลูกบ่มีแม่ก็หื้อ ลูกต้องก๋านอะหยังแม่ก็หื้อกู้อย่าง
เออ จะไปมา มาลำเลิกบุญคุณนี่ ไป บ่าตี๋นจะไปก็ไป จะอยู่บ่อยู่ จะไปก็ไป ไป ไป ไป
ไอ้ละ
ไป มา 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 ลำเลิกบุญคุณอยู่นี่ ถ้าอยู่บ่ม่วนก็ไป ไปมาอู้ย่อย ไป
ถ้าลูกอู้อย่างนี้ แม่ก็จะไป
ไปเถอะ
ลูกแม่ก็บ่ใจ้มีแค่กิ่งคนเดียว
เออ ไปกะ เต๊อะ บ่าเดี่ยวนี้ไอ้หล้าเนี่ยมันมีความหมายละ อยู่บ่ม่วน ลูกแม่บ่มีคนเดียว แต่ก่อนยังบอกว่าไอ้ ไป ไป
ไอ้หล้า
ไป
ไปเยียะแม่
ไป
มึงจะไล่แม่ด่าแม่อย่างใดก็จ้าง หื้อมึงฮู้ไว้ ว่าแม่บ่เกยหมดฮักลูก ลูกจะเยียะอย่างใดหื้อแม่ แม่ทนได้ ขอหื้อฮู้ไว้ว่าแม่ฮักลูก
ฮักกะ ฮัก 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 มาส่อเมียเฮาบ่ดีอย่างนั้นอี้ บ่ต้อง ไปเหีย เนี่ยเฒ่า ล่าต๋ามล่าเฮาจะนอนตวยเมียเฮา ปอบ่มีเวลา